กราบขอโอกาสหลวงปู่บุญจันทร์กตมุญโญนะ วัดป่ากุดฉิม จังหวัดหนองบัวลำภู หลายคนก็รู้จักหลวงปู่นะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหลวงปู่นะ ท่านกิมรู้จักไหม ยังไม่รู้จักเนาะ หลวงปู่ท่านอยู่ที่วัดป่ากุดฉิมหนองบัวลำภูนะ ท่านกิมครับเป็นรองกนอ.การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย <laughs> ชวนมาด้วย ก็เลยปกติก็จะมาสวดมนต์เสาร์อาทิตย์ที่นี่นะ มีหลายคนหลายท่านนะที่ได้มา หลวงปู่ก็บวชได้51พรรษาแล้ว51 51นะ51พรรษา บวชตอนอายุ25ปีนะ <laughs> เมื่อคืนหลวงปู่เล่าให้ฟัง
บวชไปบวชมาลืมเสร็จ
<laughs> เดี๋ยวเราก็พอได้เดี๋ยวก็คงได้เวลาแล้ว ก็คือจะให้เดินกราบนิมนต์หลวงปู่ให้ธรรมะเล็กๆน้อยๆพอเสร็จแล้วก็จะได้ให้พรเป็นภาษาบาลี หลังจากนั้นเราก็จะถวายอาหาร เราก็ฉันเลย เผื่อญาติโยมคนไหนมีธุระเผื่อจะไปธุระหรือไปทำงานที่อื่นนะเพราะว่ากรุงเทพก็มีการมีงานเนาะแต่ละคนเนาะก็เลยทำแบบนี้นะจะได้ง่ายขึ้นนะหลวงปู่ก็เป็นลูกหลานเนาะของหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ อยู่บ้านใกล้กันกับหลวงพี่5 กิโล หลวงพี่ก็เป็นลูกหลานท่านเหมือนกัน <laughs> เป็นลูกเป็นหลานท่าน ท่านก็จริงๆหลวงปู่จะมาฉัน29กับ30ก็เลยพอดีหลวงพี่มีนิมนต์ที่วัดสันติธรรม วันที่30วันที่1วันที่2วันเกิดหลวงพ่อศรีนวลวัดสันติธรรมท่านก็มาที่นี่บ่อยนะ พอดีวันเกิดท่านออกจากโรงพยาบาล65ปี ก็เลยตกลงกับคุณนงเอาไปเอามาก็เลยมาฉันที่นี่วันที่30นะหลวงพี่ก็เดี๋ยวหลวงปู่ไปหลวงพี่ก็ไปเหมือนกันนะหลวงปู่ไปหนองบัวลำภูผมก็จะไปเชียงใหม่กันไปคนละที่กันเอาละทีนี้ใครอยู่ข้างนอกได้ยินเสียงหลวงพี่ก็มีที่ว่างนะครับ ข้างนอก ถ้าอยากมานั่งข้างในก็ได้ เพราะว่าครั้งนี้มีคุณโยกพักขมลนะวรบรรพตนะเป็นเจ้าภาพถวายเครื่องเสียงนะ ครั้งก่อนเครื่องเสียงมันไม่ดังถึงข้างนอกนะ คุณโยกก็เลยถวายให้มันมี4ตัวเลย เสียงก็ดังฟังชัดนะนี่นะเจ้าภาพถวายออกเดินมาแล้ว คุณเพชรคุณก็มาเนาะคุณสุพิษท่านดวงพรโอ้หลายคนนะพี่ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะเอานะก็ถึงได้เวลานะเราจะได้เดี๋ยวเลยเวลาฉันเดี๋ยวเลิกหิวนะ <laughs> เลยเวลานอนก็หายอยากเหมือนกันนะพอมีอายุขึ้นเนี่ยถ้าใครไม่เคยมีอายุยังไม่รู้หรอกพอเริ่มมีอายุก็จะรู้ลุกก็ยากนั่งก็ยาก ถึงเวลากินไม่ได้กินก็ไม่อยากถึงเวลานอนไม่นอนก็หายง่วงแล้วจะได้กราบนิมนต์หลวงปู่เนาะ
นิมนต์ทำอะไรนิมนต์พูดล่ะ
ครับผม
พูดแล้วเลยสักหน่อยเนาะ บางคนก็ไม่เคยได้ยินได้ฟัง พระกรรมฐานพระป่าพูดเนาะ พูดไม่มีตำรา คิดยังไงก็พูดแบบนั้นแหละเนาะ ธรรมะ คือของที่มีอยู่แล้วล่ะมีอยู่ทุกที่นั่นแหละ ที่เราสมัยเราเป็นเด็กพวกเราเคย ร้องเพลงไหมธรรมะคือคุณากร คือของที่มีอยู่ความหมายนะ มีอยู่ทุกที่นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านมาค้นเจอแต่มันมีอยู่ก่อนนั่นแหละ แต่พวกเราไม่รู้ไม่เห็นเนาะ อย่างกิเลสของพวกเราเนี่ยมันก็มีแต่ไหนแต่ไร มันไม่อยู่ที่นู่นที่นี่นะมันอยู่ที่ใจมนุษย์เรานั่นแหละ เกาะอยู่ที่นั่นล่ะ แต่เราก็มองไม่ออกเราไม่รู้ บุญกุศลก็อยู่ที่ใจเรา แต่เราก็มองข้ามไป มองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่ามองไปแต่ทางอื่น ไม่เคยย้อนสอน การบำเพ็ญภาวนาพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านมองย้อนมาที่เรา ดูที่เราแต่พวกเราทุกวันศึกษาไปแต่ข้างนอกเนาะ แต่ศึกษาธรรมะเนี่ยศึกษามาหาตัวเองนะย้อนมาที่นี่ ดูที่นี่ เกาถูกที่เนาะ ถ้าเกาถูกที่มันก็หายนะ ครั้งพุทธกาลหรือครั้งทุกวันนี้ก็เหมือนเดิมกิเลสอย่างเดียวกัน โลภะโทสะโมหะสามอย่าง เครื่องแก้มันก็มีสามทานศีลภาวนาเท่านั้นเอง ถ้าเอาสามอย่างนั้นออก ไม่ต้องไป ถามถึงมรรคผลนิพพานแล้วเนาะ มันก็เข้ามาแทนที่นั่นแหละ มรรคผลนิพพานมันเข้ามาแทนที่ มันเข้าไม่ได้ทุกวันก็เพราะสามอย่างมันกันไว้ โลภะโทสะโมหะนั่นแหละ ท่านจึงให้มีสติ สมถะคือความหยุด หยุดพักหยุดดูตัวเองให้มันเป็นสมาธิให้ใจมันสบาย จะได้รู้ได้เห็น วิปัสสนาคือสติปัญญาความรู้ความฉลาดนั่นแหละ ความเป็นธรรมนั่นแหละ ตั้งใจให้แน่วแน่ไม่เอียงซ้ายเอียงขวา นั่นแหละคือความเป็นธรรม อะไรผิดอะไรถูกในร่างกายเราเนี่ยความคิดความอ่านของพวกเราเรารู้หมดนั่นแหละ แต่ให้มีสติ อยู่ก็มีสติยืนเดินนั่งนอนมีสติอยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะ อดีตที่ผ่านมาก็อย่าไปสนใจมันไม่ได้เอามาแก้อะไรไม่ได้หรอก มันก็มาอยู่ปัจจุบันอย่างพวกเราทุกวันเราเป็นมนุษย์ อดีตมันดีมากเลยพวกเราอดีตดีมากเลยว่าเป็นมนุษย์ ถ้าอดีตไม่ดีเฮ้ยไปเป็นเปรตเป็นผีที่ไหนไม่รู้เนาะ เป็นยักษ์เป็นมารที่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้ของเก่าพวกเราดีต้นทุนดี ให้มาเป็นมนุษย์ อนาคตข้างหน้าเหมือนพวกเราทำอย่างนี้แหละ ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ปรารถนาก็ได้นะสวรรค์นิพพานนะ ถ้าเราทำอยู่แบบนี้นะอนาคตคือสร้างอนาคต ไปจากปัจจุบันนี่แหละดีชั่วก็ไปจากนี้หมดความสุขจริงๆก็อยู่ปัจจุบัน อย่าไปคาดคะเนอย่าไปทำนู่นทำนี่ อย่าไปคิดแบบนู้นแบบนี้มันไม่ใช่หรอกพวกเราจำไว้นะ มีสติการเคลื่อนไหวไปมาก็มีสติ เราอยู่ยังไงเราคิดยังไง บางทีก็ คิดให้เป็นอรรถเป็นธรรมมันก็ความสุขมันก็มีเนาะ บางคนหาเรื่องนั่นเรื่องนี้ขึ้นมาอดีตที่ผ่านมากี่ปีกี่ปีแล้ว มีแต่เรื่องชั่วๆมันก็คิดมาเอาอยู่นั่นแหละแต่มาแก้มันแก้ไม่ได้หรอกเนี่ยเราพวกเราคิดนะ หาทางไปข้างหน้าน่ะนะ ชีวิตของพวกเรามันไม่ยาวนะมันสั้นลงทุกวันทุกวันทุกวันสักวันหนึ่งมันก็ไปเราก็ไม่บอกเราล่วงหน้าด้วย มันจะเท่าจะให้เราพวกเราหลงลืมอย่างนี้แหละ มันไม่ให้กล้าคิดเรื่องของตายมันไม่ยอมเลยนะ เป็นอัปมงคลเพราะว่า แต่สำหรับพระครูบาอาจารย์ผู้ท่านประพฤติปฏิบัติท่านคิดนะ เรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องนั้นเรื่องนี้แหละจิตใจมันจะไม่ ฮึกเหิมเนาะไม่คึกคะนองทำนองนั้นนะ ถ้ามาคิดแล้วโอ๊ยลืมตายเพิ่นว่า ถ้าพูดเรื่องตายเนาะเป็นอัปมงคล อย่างสวดมนต์สวดพรเห็นไหมงานศพงานนั้นเป็นงานอัปมงคลเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่นะพวกเราจำไว้นะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาเนี่ยไม่ใช่ของไม่ดีนะ กุศลธรรมาก็หมายถึงบุญถึงกุศลนั่นแหละ ความหมาย นักปราชญ์ท่าน สอนพวกเราไว้ ให้เรารู้เราเห็น อย่าง คนตายเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะหมดโอกาสแล้วความหมายนะ กุศลธรรมากันเหลือแต่พวกเราเนี่ยแหละยังมีลมหายใจอยู่รีบทำซะ ความดีอย่าไปทำความชั่วเป็นว่า อกุศลธรรมาคือความชั่วอย่าไปทำนะ มันทำให้เราเศร้าหมองตกไปทางต่ำนั่นแหละ อัพยากตาธรรมาก็หมายถึงพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ บาปก็ไม่เอาบุญก็ไม่เอาคือถึงที่สุดแล้วนั่นแหละความหมายนะ กับไปจากนี้หมดนะ ยุคนี้สมัยนี้มีไหมมีทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละไม่ใช่ยุคสมัยโน้นสมัยนี้ที่ไหนล่ะ กิเลสมันก็เหมือนเดิมเนาะมรรคผลนิพพานก็เหมือนเดิมนะ มันไม่รู้ไม่เห็นก็เพราะเราไม่ประพฤติปฏิบัติเท่านั้นล่ะ มีทุกยุคทุกสมัยนะ หมดยุคหมดสมัยแล้วมันหมดสำหรับคนที่พูดเท่านั้นเองนะ ถ้าอย่างนั้นครูบาอาจารย์พระศาสนาเราก็ไม่ยืนยาวถึงขนาดนี้หรอก ใครจะไปบวชทำไมถ้ามันไม่มีเนาะ พวกเราจำไว้นะ พวกเราจะไปกินไปทานทำไมถ้ารู้ว่าไม่มีบาปมีบุญนะ มันมีอยู่แล้วล่ะ บุญกุศลเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจเรานั่นแหละอย่างพวกเรามาทำบุญทำทานเนี่ย มันเป็นรวมอยู่ที่ใจหมดนะ ใจนะเป็นเจ้าของร่างกายสังขารนี่เป็นเครื่องมือ เอามากราบมาไหว้มากินมาทานเนี่ย คนที่ได้รับจริงๆคือใจ ตัวนั้นจะพาเราไปทุกภพทุกชาตินะ ติดตามเราตลอดนั่นแหละทรัพย์สมบัติที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เป็นของของโลกเขา มีโอกาสเฉพาะเรายังมีลมอยู่เท่านั้นล่ะ ใครมีมากมีน้อยก็เอ้าพอหมดลมก็ทิ้งไว้ที่นี่เนาะ นอกจากคนฉลาด คนฉลาดคือมาทำบุญ ทำบุญคือเอาออกไปนะเป็นอาหารใจอย่างพวกเรามาทำเนี่ย มาทำบุญทำทานเนี่ย เอาพวกนั้นมาเอาของหยาบๆ มาทำ แลกเป็นของที่ละเอียดที่มันเอาไปง่ายคือบุญคือกุศลนั่นแหละความหมายนะ ไม่มีใครแย่งได้หรอกถ้ามีอันนี้ไปด้วยเนาะ บุญกุศลเนี่ยนะอยู่ที่ไหนก็มีความสุขนะ คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้นะ เราทำอะไรไว้เรารู้หมดนั่นแหละตรงนั้นล่ะมันไม่หมดไปไหนหรอกตามไปตลอดจนถึงนั่นแหละ มรรคผลนิพพานนั่นแหละมาถึงที่ ส่งถึงที่นั่นแหละ เงินทองเราก็รู้อยู่เนาะมีมากน้อยก็ส่งถึงโรงพยาบาลเนาะ ทรัพย์สมบัติส่งถึงแค่นั้นล่ะ ญาติพี่น้องก็เฮ้ย รักกันขนาดไหนเนาะ สามีภรรยารักกันขนาดไหนเวลาล้มละตายเนี่ยโอ้ร้องห่มร้องไห้เนี่ย แต่พอตายจริงๆล่ะเขาไม่ให้อยู่บ้านเลยนะ เอาไปเรียกจองวัดหรือยังเราก็เรียกเกินนะเนาะ จองวัดไหนบ้างรีบไปนะ เขากลัว ผีมัน กลัวมันเน่าใส่บ้านเขา ทั้งที่เราทำนั่นแหละ คิดให้เป็นแบบนั้นนะก็สลดสังเวช พระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระขีณาสพทั้งหลายท่านคิดแบบนั้นอ๋อ คนเรามันก็รักกันกับมีลมเท่านั้นแหละพอหมดลมแล้วไม่มีอะไรหรอก กลัวกันทั้งนั้นนะ ก็เหลือแต่เราคนเดียวเท่านั้นได้ไปทั้งนั้นทั้งเนี่ย ก็มีบุญเท่านั้นล่ะที่ติดตามเราไปไม่ทิ้งเรานะ ตามส่งเราไปถึงนั่นนะ ถึงสวรรค์ถึงนิพพานถึงพรหมโลกนั่นล่ะ คนไม่มีอะไรก็โอ้เห็นไหม ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้าง สัตว์นรกบ้างก็ล้วนแต่คนไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าบุญไม่มีกุศลไม่มีชาตินี้ไม่มีชาติหน้าไม่มี ตามใดที่เรายังเชื่อว่ามีมรรคมีผล มี ทำไมไม่มีเนาะวันพรุ่งนี้ก็มี วันนี้มีวันพรุ่งนี้มีปีนี้มีปีหน้ามีนะตายแล้วได้เกิดไหมทำไมจะไม่เกิดมันเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างเนาะ ก็เกิดจากของที่มันมีอยู่เท่านั้นล่ะ เพราะว่าจิตตัวนี้พวกเรามันอยากเข้าใจนะมันตายไม่เป็นหรอก มันมีอยู่ มันมีอยู่แต่เป็นนามธรรม มองไม่เห็นแต่มันมีอยู่ ก็เหมือนลมเนี่ยเห็นพวกเรามองเห็นไหม คิดว่ามีไหมลม มีอยู่นะเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดแต่ที่เรามองไม่เห็น แต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านรู้ท่านเห็นนะ ท่านมีตาในเนาะ พวกเราในตาเนื้อมองไม่เห็นแหละเนาะ ทำให้มันรู้มันเห็นนะ ภาวนา เราจะรู้จะเห็นเกิดอัศจรรย์ขึ้นมานะ เริ่มตั้งแต่จิตเป็นสมาธิ ก็เข้าใจแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง อยู่ที่เราเนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในมันมีอันหนึ่งเนาะ ก็เหมือนบ้านเหมือนเรือนเราเนี่ยเป็นที่อยู่ของกายนะ กายตัวนี้เป็นที่อยู่ของจิตใจตัวนี้มันอยู่ที่นี่แหละตั้งแต่เกิดมานะตั้งแต่ปฏิสนธิ แต่พวกเราไม่เคยมองไปแต่ทางอื่นก็เลยไม่เห็น อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านรู้ท่านเห็นนะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ มันไม่มีป่าช้าหรอกมันไม่ตาย ร่างกายสังขารเนี่ยก็มันแตกมันดับไป แต่จิตใจมันก็ไปแล้ว แต่ร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องมือของใจนะพวกเราจำไว้นะพวกเราเอามากราบมาไหว้นะคนที่รับจริงๆคือใจ ใจเป็นใจใจเป็นเจ้าของเป็นว่าสำเร็จด้วยใจ ทำอะไรก็ไปอยู่ที่นั่นหมดนะ ยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์นะพวกเรานะ มันบันทึกไว้หมดแต่มันเก่งกว่าคอมพิวเตอร์เนาะ เพราะว่ามันลบไม่ออก บุญก็หาบาปก็หิ้วนะได้ยินไหม เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ว่ามันเก่งขนาดไหน ข้อมูลไม่ดีก็เอาเครื่องเอาอะไรดูดออกได้เนาะ อันนี้ไม่ได้นะ ติดอยู่นั่นล่ะ ถ้าลบออกได้เราจะไปเชื่อเขานะ ไปตัดกรรมตัดเวรที่นู่นที่นี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะอย่าไปเชื่อนะ นอกจากความดี กรรมตัวนั้นก็ยังอยู่ถ้ากรรมดีมันมีมากมันทับกันไว้ทับกันไว้ไม่มีโอกาสนะพูดง่ายๆ เอากรรมดีทับไว้ เอาบุญกุศลทับไว้บาปมันมีมันก็ไม่กล้าโผล่ขึ้นมา เราประมาทเมื่อไหร่มันก็โผล่ขึ้นมา เหมือนไข้ป่ารู้จักไหมไข้ป่าไข้มาลาเรียนะ ร่างกายเราแข็งแรงมันมีโอกาสหรอกเนาะ ร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่มาลาเรียขึ้นมาเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน บุญกุศลที่เราทำมามากน้อยขนาดไหนก็ทับตรงนั้นแหละทับบาปนั้นไว้ ถ้าทำไปเรื่อยๆไม่ประมาททำไปเรื่อยๆมันก็มามีโอกาสหรอก ไม่เห็นเลยพระ อะไร พระองคุลิมานทำขนาดไหน ฆ่าคนเป็นตั้งเยอะแยะนะเป็นพันๆนะ คนก็ว่าจะตกนรกแต่ท่านก็มาทำความดี มาทำความดีกรรมตรงนั้นมันก็เลย กรรมดีก็เลยทับไว้ทับไว้จนถึงนิพพานเป็นพระอรหันต์นะ พอท่านปรินิพพานท่านนั้นน่ะ พวกยมทูตวุ่นวายกันหมดนะตามหาพระองคุลิมานเอาไปไหนวะไปดูพรหมโลกไปดูนรกขุมไหนขุมไหนเอ้ามันทำไมไม่มีเลยคุณนะ เขาจ้องจะจับ ไปติดคุกแล้วพูดง่ายๆหาทางไปไม่รอดก็เอ้า ไปกราบ ทูลพระพุทธเจ้าเลยสิพระองคุลิมานท่าน ตายไปตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันซืนเนี่ยไม่เห็นไปไหนพระเจ้าข้าไปอยู่ไหนองคุลิมานองคุลิมานไปนิพพานแล้วโอ๊ยตามไม่ทันละกูคนไหนนั่นแหละ นั่นแหละก็เพราะความดี ความดีมันทับถมไว้เนาะ พวกเราก็อย่าไปคิด ธรรมดานะกรรม มันหลงเวลามันหลงมันก็หลงเนาะ แต่ทีนี้เราไม่หลงแล้วก็คิดว่า กรรมดีกรรมชั่วที่เราทำมาพวกเราทำบุญก็อุทิศให้แผ่เมตตาให้นะ บางสิ่งบางอย่างก็อภัยเหมือนกันนะ บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่ยอม แต่อย่างพวกเราแผ่เมตตาเนี่ย ขอโทษเขาเยอะๆมันก็คงจะให้อยู่มั้งเนาะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่ยอมนะ ก็หมานะเหมือนหมานั่นนะ มันจะกัดขนาดไหนโยนข้าวให้กินที่นั่นที่นี้ บางตัวมันก็ไม่กัดนะเนาะกินข้าวเนาะมันก็ดีไปแต่บางตัวทั้งกินทั้งกัดด้วยนะ แบบนั้นก็มีแต่พวกเราก็ ทำใจเนาะ บางสิ่งบางอย่างเราอดีตเราก็ไม่รู้ไม่เห็นเนาะ อันนั้นไปสาธุไม่รู้ไม่รู้แล้วก็โยนใส่นั่นแหละพูดความจริงขึ้นมาถ้ารู้ถ้าเป็นแบบนี้ไม่กล้าทำหรอกก็บอกเขาไปเนาะ นั่นคือการให้อภัย อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละอยู่ฆราวาสอยู่ กับโลกเขากับคำว่าอภัยเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ทุกวันมันเอาเป็นเอาตายนะขอโทษนิดเดียวทำไมไม่ยอมนะ คำว่าขอโทษเนาะ คนเรามันก็ ผิดก็ยอมรับก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ แต่ทิฏฐิมานะ ความเห็นเนี่ยนะ ความถือตนถือตัว มานะกระด้างกระเดื่องนั่นนะมานะคือใจ กระด้างกระเดื่องมันไม่ยอมนะ ถ้าเอาสองอย่างนั้นออกเท่านั้นล่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เข้าหมดนั่นละ ไม่ยอมรับทิฏฐิมานะกระด้างกระเดื่อง ถือตนถือตัว อวดรู้อวดฉลาดอวดเก่งเนี่ยนะพวกนี้แหละ ล้วนแต่เป็นกิเลสทั้งนั้น ปิดกั้น ไม่ให้เราดีชั่วไม่เข้านะพูดง่ายๆแต่พวกเราก็ยอมเนาะ ตั้งใจเด้อ ตั้งใจกันพวกเรามาเป็นมนุษย์ อย่าไปคิดว่าบุญวาสนาบารมีน้อยนะไม่น้อยหรอก พวกเราทำได้แต่ที่อื่นทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ที่อื่นนะนอกจากมนุษย์เราเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์กลาง ทุกสิ่งทุกอย่างไปจากมนุษย์นี่หมดละ ปรารถนาเราไม่ได้นะถ้าเราไม่ทำเนาะ เวลาตกทุกข์ได้ยากแล้วลองดูสาธุ เกิดชาติหน้าขอให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ปรารถนาได้จะต้องเป็นไปไม่ได้เนาะอย่างพวกเรามาทำแบบนั้นปรารถนาก็ได้นะเข้าใจนะ ความจริง ความจริงคือการกระทำเรานั่นแหละ เหตุคือการกระทำดีชั่วก็ไปจากนี้หมดนั่นแหละ พวกเรามาเป็นมนุษย์ก็จะดีเยอะเหมือนกันนะเนาะ ทีนี้ให้ตั้งใจเด้อ จะให้พรนะพอตั้งใจหลวงพ่อให้พรกัน ระลึกถึงพ่อถึงแม่เปตตุสนญาติพี่น้องของพวกเรานั่นแหละ บางทีท่านก็ไม่ไปไหนเนาะ วนเวียนเวียนจ้องขออยู่นั่นแหละ คือคนไม่มีนะฮะ เขาจะย้ายบ้านไปที่อื่นไม่มีวนวนเวียนเวียนนะเนาะถ้ามันมีมันไม่ต้องห่วงหรอกได้ยินไหม ก็คือเหมือนคนมีบุญมีกุศลนั่นแหละ คนไม่มีก็รอพี่รอน้องเมื่อไหร่ว่ามันจะให้กูวะจ้องดูอยู่นั่นเนาะ พูดก็ไม่ได้คุยก็ไม่ได้นะพวกเรามันหูหนวกตาบอดเนาะแต่เขาเห็นเราทุกอย่างนั่นแหละ เวลาหลวงพ่อให้พรยัตถาหรือเป็นพรอุทิศ แล้วระลึกถึงพ่อถึงแม่ถึงเปรตสุสนญาติพี่น้องสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เขามีโอกาสแผ่เมตตาให้เขาก็ได้รับ สัพพีเป็นพรของพวกเรานะ ว่าสัพพีก็ตั้งใจวันนี้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ ปรารถนาเอา ได้กันทุกคนนั่นละ ได้ทุกเม็ดนะ แต่ช้าเร็วๆก็รอสักหน่อยนะทำใจเนาะ บางสิ่งบางอย่างก็ข้ามภพข้ามชาติ ก็เหมือนต้นไม้น่ะปลูกปั๊บเดี๋ยวมันจะออกดอกออกผลทีเดียวเป็นไปไม่ได้หรอมั้งเนาะ ต้องรอสักหน่อยถึงการถึงเวลามันให้ผลเองหรอก อย่าไปใจร้อน ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆเวลามันจะให้ผลมันก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าหรอกปุ๊บปั๊บออกมาเลยเหมือนกันนั่นแหละ อ่ะให้ตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติราสุ ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรา สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจา จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุโดมลโดทิโร วันโดปฏิภาณโด สุขัสสันดาตเมธาวีสุขังโสอติกัสติ อายุงดัตวาบาลังวันนาสุขันจะปฏิภาณโด เดคายุยาสวะโหติยัตถายัตุปปัสสติติภวะตุสัพพมังคลัง สัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต
เดี๋ยวท่านจิมจะมาถวายอะไรนะ เอาทีนี้อาหารนะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวรบกวนคุณสุทิศมานั่งหน้านะถวายแล้วก็ข้างหลังผู้ชายรอรับอาหารจากพระนะ แล้วก็เอาดึงครับเดี๋ยวคุณสุพิษข้างล่างมันมีล้อเลื่อนอยู่หลวงพี่เตรียมไว้แล้ว ทำไว้โดยเฉพาะนั้น ล้อเลื่อน ตอนนี้กุฏิหลวงพี่พร้อมทุกอย่างนะล้อเลื่อนก็มี ลำโพงคุณหยกก็ถวายแล้ว มีล้อเลื่อนก็มีลำโพงก็มีอาสนะพร้อมทุกอย่างแล้ว ทยอยมาถวายนะ
อันนี้เอาก่อน